เฒ่าทั้งสอง
สองคนเฒ่าไหนสอง
คนเฒ่ายายผ้า แล้วก็ยายโฟน
ยายผ้ายายโฟน ต้องประจมกันโตที่
ไปบ่ได้เนาะ กะว่าเอาผ้าถุงมาให้
ผ้าถุง เหมาะนะ ผืนใหญ่นะ คุณจะต้องพอใจกับสิ่งที่ฉันเอามาให้ เห็นไหม คือไหม อาสามักบ่ ผืนใหญ่บ่ เออ
หนาเด้อ ผืนใหญ่ สินหนา
หนานะคะ เออ หนานะ
รวยเด้อ โอเค ยายทุกข์ยายยาก
จ้า
โอ้ เขาเคยทุกข์เคยยากแต่เฮิงเราเดี๋ยวนี้
ก็ให้เขารวยขึ้นกว่านี้
เออ ว่าจังซั่นใครแน่
นี่
ให้ยิ่งๆ ขึ้นไปว่าซั่นนะ
เอามงคลมาสู่บ้านสู่เรือนนะ จะได้เป็นสิริมงคลนะ จ้า แล้วก็หลวงพ่อวัดบ้านแหลมมีชนะมารด้วย อ่ะ เอา มีแต่สิ่งที่ดีที่งามเข้ามาเด้อ
ได้ลาภเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุ
ปีใหม่
อันนี้เฮาฝากให้อาคาม อาคามเขาจะได้เป็นของส่วนตัวเขา เขาจะได้บูชาของเขา จ้ะ สาธุ อันนี้ก็นำพระมาส่งนะคะ ท่านผู้ชมคะ ดีใจ ดีใจ โตไปเอาผืนหนึ่งเด้อ ผ้าถุง แล้วโตสิให้ร้านเอามาให้บ่
โอ้ย ยามใดโอ้สิได้ข่าว
เออ ถ้าเดี๋ยวให้ร้านขับรถเอามาให้ก็ได้เด้อ
จ้า
นั่น
เอาสีเขียวๆ เด้อ
เอาตัวอยากได้สีเขียว สีเขียวมี
ยายผ้ากับยาย
เขียวออกเป็นแกมแกมเขียว
ยางสามขาสี่ขา
เอาให้ยายผ้ากับยายโพนคนละอัน
เออ อีกสามผืน